คุณพ่อคุณแม่หลายท่านเวลาโกรธจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ก็เลยมีการแสดงออกมาเป็นการตวาดตะคอกใส่ลูกนะคะ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปพ่อแม่ก็ไม่ได้รู้สึกดีนะ รู้สึกแย่กับตัวเองด้วยซ้ำผิดหวังเสียใจ ว่าทำไมเราถึงทำออกไปแบบนี้ บางท่านถึงกับร้องไห้ออกมาเลยนะคะ แล้วก็จะต้องโทรคุยกับใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะระบายความอัดอั้นตันใจตรงนี้ออกมาได้ หลายครั้งที่ครูปุ๊กจัดค่ายเรื่องการจัดการอารมณ์ในเด็กนะคะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่มากระซิบถามเลยว่าครูปุ๊กมีสอนพ่อแม่จัดการอารมณ์ตัวเองได้ไหม เพราะว่าเขาบอกมาเลยว่าเขาปรี๊ดง่าย แล้วจริงๆเขาอยากจะปรับแก้นะ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์กับลูกราบรื่น แล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยได้เห็นเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะคะ คราวนี้เวลาเจอคำถามนี้ขึ้นมาทีไรครูปุ๊กมักจะบอกกับพ่อแม่กลับไปเสมอว่า คือมันต้องใช้สติอะแต่พอพูดถึงคำว่าสติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคำกว้างๆเลยอะค่ะ บางคนไม่ได้เข้าใจจริงๆเลยด้วยซ้ำวันนี้ก็เลยจะมาบอกเทคนิคกับทุกๆท่าน ซึ่งจริงแล้วไม่ได้เป็นเคล็ดลับอะไร แต่ว่าถ้าฟังแล้วเข้าใจท่านจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เทคนิคอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า pause pause ก็คือการหยุดชั่วคราว หยุดพักชั่วคราวนั่นเองค่ะ คือแค่นี้เลย แล้ว pause ตรงเนี้ยมันเป็นยังไงนะคะ จริงๆแล้ว pause หรือการหยุดชั่วคราวอันนี้เนี่ยค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งในแนวคิดที่เขาเรียกว่า react versus response นะคะคำว่า react อะค่ะ หมายถึงว่าเวลามีอะไรมากระทบเรากระทบกลับเลย แบบนี้นี่แหละที่พ่อแม่ส่วนใหญ่เป็นกัน ก็คือว่าลูกเถียงมา ลูกทำตัวไม่น่ารัก ลูกทำอะไรมาเกินกว่าที่จะมีลิมิตในการอดทนได้เนี่ย เราก็ตวาดกลับนะคะ ตะคอกลูกใส่ หรือไม่ก็คือว่าคว้าอะไรได้คว้าแล้วก็ตีลูกเลยอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่า react นั่นเอง เปรียบเสมือนกับเหมือนเราโยนลูกเทนนิสอะเข้าฝาผนังแล้วมันก็กระเด้งกลับมาหาเราแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งลักษณะของ react เป็นลักษณะที่ถ้าเราเลือกได้เราไม่อยากทำ มันเป็นส่วนของอารมณ์แบบสัญชาตญาณที่เวลามีเรื่องมาเป็นสิ่งเร้ากระทบใจแล้วเราก็เอากลับไปอย่างนั้นนะคะ และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันทีทันใดเลยนะ มักจะมีเรื่องของความหุนหันพลันแล่นเข้ามา คือขาดความย้ำคิดนั่นเองนะคะ ที่สำคัญเลยคือมันเต็มไปด้วยอารมณ์ขุ่นมัว อารมณ์เชิงรบที่คนที่รับไปแล้วเนี่ย มันแรงนะสำหรับจิตใจและความรู้สึกของเขานะคะ แล้วได้ผลเพียงแค่สั้นๆเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ได้ผลในระยะยาว แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผลสั้นๆที่เกิดขึ้นกับกระทบความสัมพันธ์ และเป็นความทรงจำที่ไม่ดีของลูกไปในระยะยาวเลยทีเดียวนะคะ เป็นการแสดงออกทางอารมณ์แบบที่ขาดเหตุผล ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะให้ลูกจัดการอารมณ์เป็นน่ะ พ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก นั่นก็คือเราก็จะไม่แสดงอารมณ์ที่ ทำออกมาแล้วเนี่ยดูไม่สร้างสรรค์แล้วก็ดูไม่มีวุฒิภาวะนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้เราจะหลีกเลี่ยง react ค่ะ ส่วนคำว่า response response เนี่ยมีคุณสมบัติหลายข้อเลยที่ตรงข้ามกับ react นะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าได้เรียนรู้และรับรู้แล้วเนี่ยสามารถจะทำได้จริงด้วยค่ะ response จะมีลักษณะเป็นเรื่องของความที่ตั้งใจใส่ใจนะ ที่เราจะควบคุมสถานการณ์ แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกนะคะ พอเป็นแบบนี้ขึ้นมา มันก็เลยเป็นการแสดงออกมาด้วยความรัก แล้วก็การให้เกียรติในตัวลูกเองด้วย รวมถึงเป็นการมองภาพใหญ่อะค่ะของสิ่งที่ตัวเองกับลูกอะกำลังเผชิญอยู่ คือพูดง่ายๆว่าพ่อแม่ไม่ได้มองเรื่องระยะสั้นๆน่ะแต่ว่ามองเป็นภาพใหญ่โดยรวมได้เห็นไปเลยว่า ถ้าเราแสดงออกกับลูกแบบนี้ มีการฉุกคิดขึ้นมาว่าถ้าเรายังเป็นแบบนี้ ลูกก็อาจจะซึมซับลักษณะการแสดงออกทางอารมณ์แบบนี้ไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยยอมใจเย็นลงแล้วก็คุยกับลูกด้วยเหตุผลจะดีกว่านะคะ จะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีทันใดเหมือนกับ react แต่ว่า response เนี่ยมันจะเป็นการชะลอนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงการควบคุมตัวเอง ควบคุมอารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยค่ะ เมื่อคุณเกิด response ขึ้นมา response เกิดขึ้นไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่าต้องมีสติและรู้ตัว เมื่อมีสิ่งเร้าเข้ามากระทบใจ คุณพ่อคุณแม่ pause หรือหยุดเพียงแค่ 90 วินาทีค่ะ 90 วินาทีเนี่ยหรือว่านาทีครึ่งนี้จะทำให้ไม่เกิดการ react กลับไป 90 วินาทีเนี่ยที่ pause หรือหยุดไปเนี่ยเราทำอะไรบ้าง เราอาจจะเดินออกไปจากตรงนั้น การเดินออกไปจากสถานการณ์ตรงนั้นน่ะมันก็ช่วยทำให้ชะลออารมณ์ที่กำลังคุกรุ่นนะคะออกไปดื่มน้ำเย็นๆ ให้ใจของเราเย็นลงให้รู้สึกสดชื่นมากขึ้น เปิดทีวี เปิดช่อง YouTube ดู ที่เป็นช่องที่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าดูแล้วมันเกิดความรีแลกซ์ในใจขึ้นมาได้ สูดลมหายใจลึกๆนะคะ หรือท่านที่ชอบต้นไม้ มีสวนอยู่ในบ้าน ท่านเปลี่ยนอิริยาบถไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ แบบนี้นี่เองที่เราจะมาใช้ใน pause ใน 90 วินาทีนี้ แล้วพอท่านได้มีกิจกรรมเหล่านี้เข้ามา ท่านจะใจเย็นขึ้น เป็น 90 วินาทีที่คุ้มค่ามากเลยที่ท่านจะไม่ react กับลูกกลับไปนะคะ แล้วทำให้ไม่เกิดเรื่องบานปลาย รวมถึงความทรงจำที่ไม่ดีด้วย เมื่ออารมณ์เย็นลง ลูกก็จะอารมณ์เย็นลงเช่นกัน แล้วเรามาคุยกันด้วยเหตุผล ยังไงก็ตามผลที่ออกมาย่อมดีมากกว่าการที่เรา react กลับไปทันทีทันใดนะคะ เป็น 90 วินาทีที่คุ้มค่าเหลือเกินค่ะ อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ลองเอาไปใช้ดูเป็นเครื่องที่เตือนสติว่าเรารู้แล้วว่าโกรธโกรธมากแต่เรา pause ก่อน 90 วินาทีนี้เราไปทำสิ่งต่างๆ ตามที่ครูได้แนะนำก่อนนะคะ